วันนี้โทนี่พามาดูที่ดิน 7 ไร่ตรงสันกำแพงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนน 1317 สันกำแพงแม่ออเนี่ยเข้ามาประมาณ 700 เมตรนะครับทุกคน ซึ่งทางเข้ามาเนี่ยจะเป็นทางลูกรังนิดหน่อยนะฮะซึ่งใครที่กำลังมองหาที่ดินที่อยากจะสร้างบ้านโคกหนองนานะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะตรงนี้มีทั้งหมด 7 ไร่นะครับ แล้วที่ข้างๆเนี่ยถ้าใครไม่พอสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้อีก 8 ไร่นะครับ ทุกคนนะในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดกับคันคลองชลประทานส่งน้ำด้วยนะครับ ทุกคนค่อนข้างที่บรรยากาศดีนะครับ และอย่างคือบริเวณรอบๆตรงนี้นะครับ ก็ยังมีวิวเขาวิวทุ่งนานะครับ ซึ่งใครที่อยากจะมาสร้างบ้านปีกวิเวกอยู่โซนนี้นะครับ โทนี่แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด 7 ไร่ สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้อีก 8 ไร่นะครับทุกคน ซึ่งถนนตรงนี้นะครับ สามารถที่จะทะลุเชื่อมไปยังบริเวณทางด้านในของหมู่บ้านได้ด้วยนะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะเข้าไปยังตัวเมืองเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะฮะ แล้วก็เข้าไปยังสนามบินเนี่ยใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีโดยประมาณบวกลบแล้วแต่การจราจรทีหนึ่งนะครับทุกคน และยังบริเวณรอบๆนี้ก็ยังมีหมู่บ้านหรู luxury นะครับ มีหมู่บ้านพูลวิลล่าอยู่ข้างๆนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อโทนี่โดยตรงได้เลยนะครับ รายละเอียดทิ้งไว้ให้ใต้คลิปครับ